นี้ขั้นแรกคือต้องนับก่อนว่า NS คือเท่าไหร่ NS ในที่นี้คือจำนวนข้อมูลทั้งหมด จำนวนข้อมูลทั้งหมดมี 36 ก็คือ6คูณ6เนาะ ดังนั้นตรงนี้คือ 36 ทีนี้เหตุการณ์ที่เกิดแต้มคู่ทั้ง2ลูกก็ดูว่าไหนมีแต้มคู่บ้าง 2 2 2 4 2 6 4 2 4 4 4 6 แล้วก็ 6 2 6 4 6 6 ดังนั้นเหตุการณ์ที่เป็นแต้มคู่ทั้งหมดก็ใส่ปีกกาและนำสีเขียวทั้งหมดลงมาใส่ ถัดมาจำนวนเหตุการณ์ก็นับเลย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ดังนั้น NE ตอบ 9 ส่วน PE สูตรคือ NE ส่วน NS ในที่นี้ก็จะกลายเป็น 9 ส่วนทั้งหมด 36 เวลาทำเราต้องทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำด้วย ซึ่งมันก็คือเอา 9 หารนะ ได้ 1 ส่วน 4 โอเคไหม ทันไหมตรงนี้
อ๋ออเมริกาโน่เย็นค่ะไม่หวาน
โอเค จบ